เดี๋ยวใหญ่มันเป็นสิ่งงามให้ลองดู ให้ลอง
ไม่ไรพี่น้อง
นี่เกมดังอ่ะ เดี๋ยวจะมีกันเนาะ
เปิดภาพมาบัดนี้กับแกงไงเด้อพี่น้องเด้อแกงน้ำไหม้เนี่ย ป้าเด้อ ใส่แมงกิโลหรือว่าแมงจีโปมกับมา เห็ดหูหนูเนาะพี่น้องเลยเนี่ย แกงตาม มานอกบ้านนาเฮา แกงหน่อไม้มาเด้ออยู่นาโคกแซ่บๆน้องกันพี่น้องเลย ป้าเด้อพี่น้องเลย เปิดภาพขึ้นมาก็เห็น สภาพทางไปหน้าสะพวงเด้อนี่ ไปหน้าโคกพี่น้องเลย ตอนนี้กำลังย่างไปหน้าโคกเนาะ หน้าโคกเดี๋ยวบ้านนาใต้พุ่นพี่น้องก็ย่างไปคนเดียว สาหัสไปก่อนแล้วนี่ แดดหากะแดดสามมือนี่พี่น้องเลย กะทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องพี่น้อง ย่างไปหน้าโคกก่อน หมดไปเยี่ยมตุพ่อโดนแล้วนะทั้งงัวทั้งควายแล้วเลี้ยงอยู่นาโคก เลี้ยงผู้เดียว ไปจอบเบิ่งก่อนพี่น้องเลย ว่าเป็นแนวใดเนาะไปเบิ่งเข่าก่อน เข่าก็ไม่ได้ไปเบิ่งเป็นเดือนแล้วนี่ จักงามจักสิขี้ไล่บ่ฮู้ ฝนตกอ่าช่วงกินนี่ ป้าบางคนก็เกี่ยวเข่าเลย เด็ดให้อ่ากระเจ้าเกี่ยวเข่า บางคนเขาก็เริ่มเกาะเกี่ยวแล้วนะสะพวงยางเด้อพี่น้องยางยาง ทันเกี่ยวเนาะ ทางเบิ่งวิทย์ ออกพรรษาก่อนพี่น้องเอ้ย จังสิเกี่ยวเนาะจังสิคอยเกาะไปเท่าละหน่อย ยันฝนต้องห้ามเนาะ เพราะว่านี่ก็จะว่าข่าวฝนสิมาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย พายุสิเข้ามาอีกลูกหนึ่งสองลูกเห็นไหมเนาะ ที่สี่ที่ห้าบ่ สะพวงกับบ่ฮู้ได้ยินกับเจ้าเว้าเนาะจักสิแม่นหรือบ่พี่น้องเอ้ยพี่เข้าทางนี้ก็สุกเดืองเฮืองเฮือไปเลยพี่น้องเอ้ย อ่าจ้ะ มาเลาะชมบรรยากาศอยู่ นาโคกก่อนมานี่พี่น้องเอ้ย ย่างผู้เดียวก็ฮ้อน ฮ้อนแห้ง แดดหากระแดดสามมื้อแล้วเนาะแดดให้คนเกี่ยวข้าว บางคนก็เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ผู้ทางน่ะเกี่ยวแล้วบ่ โอ้ขาวขาว กุบขาวผู้พระแวะอยู่พุ่นน่ะ เกี่ยวแล้วทางน่ะบ่ เกี่ยวสองคนพุ่นเนาะตัว งอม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 อยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย ถ้าซ้ำนี่ก็คือสีสบายอยู่เนาะ พอดีเบิดฝนเลย หน้าสะพวงโหลดแบบนี้ก็มีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ กอยเบิดก็มีเลยนี่ ยันเอาบ่ทันอยู่นี่ ฝนกับเพราะฝนเนาะ ตกตลอดช่วงกินนี่ เป่งน้ำลงไปก็บ่ลง ปีนี้ชิได้เกี่ยวข้าวยางน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย เป่งน้ำลงก็บ่ลงว่าฝนตกตลอด น้ำอังให้ตลอด เต็มกูให้ ฮ่าถ้าฮ้อนฮ้อนฮ้อน ใครแต่ว่าแดดสองสามมื้อแล้วทางก็อยาก แห้งหน่อยนึงเนาะมั่งหน่อยนึงใครกว่า ฝนตกอยู่ ไปเด้อพี่น้องเด้อไปนา ไปนาโคกพี่น้องเลย ฮ่าถ้าฮ้อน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  โอ้ โหไล่กระดอกพี่น้องเลยทางไปนาสะพวง ถ้าว่าเอารถจักรมาคือสิไปบ่ได้ยังบ่รอดอยู่พี่น้องเลยมึงเนี่ย ทางน่ะเป็นโศกเป็นเหวหมดเนาะ เพราะว่าน้ำทางน้ำไหลลงพี่น้องเลย โถ่ตาจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ <laughs> เอารถจักรมาสิรอดบ่นี่ ยันอ่าปีนลังกาอยู่ พูดแหละเนาะถ้าว่าวิวิดฝนพูดแหละกับเจ้าที่ พากันมาแปลงทางเนาะ แปลงทางเพราะว่าแก่เขาเมื่อจังสบายเนาะพี่น้องเอ้ย แก่เขาเมื่อใช้เหล้าอยู่บ้านไผก็ได้ แนวเกี่ยวเขา หรือว่าหลังฝนตกเช้า บดฟ้าบดฝนกับสามัคคีกัน พากันอ่า ขุดแปลงทางนั่นแหละ พอได้ว่ารถเที่ยวได้ อืมเดี๋ยวนกหนู มานาโคกนี่เสียงนกเสียงหนูห้องหลายสนั่นหวั่นไหว สะพวงกับห้อน กระบึงกระเบือย่างมาคนเดียว สหัสเพิ่นไปก่อนแล้วสหัส เพราะว่า ไปส่งหลานอยู่โรงเรียนพี่น้องเลย ให้สหัสย่างก่อนแต่ว่าสิท่ากันก็ย่ามันสวย เพิ่นก็เลยย่างมาก่อน นี่ก็ได้ย่างมาตามหลังเพิ่น ฮ้อนฮ้อน โอ้ยน้ำ ทางจนเจินหมด ตัดภาพมาบัดนี้ก็ฮอดเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดหน้าสะพวงได้นี่ นี่แม่นบ่ได้ หน้าสะพวงพี่น้องเลย ว้าเถอะ พายจนโกนเบิดฝนตก <laughs> อ่าใช่พี่น้องเลยเนี่ย อ่าใช่ พาย อึ๊บ พายจนโกนหมดเลยพี่น้องเลย อึ๊บอืม อืม น่าจะพวกเมื่อเลยนี่ นี่คือพาย น้องพายนะพี่น้องเด้อนี่ หน่อไม้บงกะ คนหาอยู่บ่ค่อยอยากมี ได้มีอยู่พี่น้องเลยนะ มีหยอดเดิงนะพอรออยู่หน่อไม้บง มีมะนาโคกันหน่อย ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ หอดแล้วหอดแล้ว ผู้สหัสน่ะ สหัสหายอย่างเงี้ย แบบนี้พอดีเลยเนาะ พอดีวิทย์ออกพรรษา จังมาเกี่ยวพี่น้องเลยนี่เข้าหน้าตรงนี้ ฉันหาหน่อไม้อยู่พี่น้องเลยพุ่นน่ะ เด็กเสียมลงหัวลงห้องอยู่พุ่นน่ะ เขาหน้าโคกสะพวง งามเติบอยู่พี่น้องเลยนี่ เขาหน้าโคก งามพี่น้องเลยงามจ้ะ คิดว่าสิว่างามได้ยอมกล้าเลยพี่น้องเลย ยังกล้าบ่พอให้ยอมกล้า ปัดมันขึ้นกับงานอยู่พี่น้องเลยนะ พอเบิ่งอยู่ยอมกล้ายันจะกล้าบ่พอหน้า ฮอดแล้วนาโคกพี่น้องเลยเบิ่งเขานาโคกสะพวงเด้อ งามอยู่ว่าพี่น้องเอ้ยนี่นะ เขาหน้าโคก โอ้เถียงนาก็ได้ เถียงนาหน่อย อ่าเจ้า ตอนนี้ก็ฮอดเถียงแล้วฮอดแล้วก็พากันไปหาหน่อไม้ กสาหัสกำลังออกมาพี่น้องเอ้ยนะ หน่อไม้ก็มีอยู่ ยามนี่เอาเอาบ้องมัน หน่อไม้มันขึ้นเหี่ยวไปแล้วนี่
บัดได้
เนี่ย ป้าอยู่นาโคกลมพัดเย็นจ้อยจ้อยอยู่ แดดสามมือนี่แล้ว แดดแต่คนเกี่ยวข้าวหาหน่อไม้แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ยอดน้อยๆนึงเหรอ เป็นแนงเป็นโตด มีแต่ยอดน้อยๆ แกะหน่อไม้น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ น้ำไม้ไล่กับหน่อไม้บง แกงหน่อไม้คือเก่าอยู่นาโคก นี่ยอดนี่ใหญ่แห้งอะไรหน่อไม้ไล่ตัว
สี่คนคิดว่าไม่ได้
<laughs> หน่อไม้ไล่เล่น <laughs> ชื่อมันชื่อมันป้าเอิญหน่อไม้ไล่มันมีขนพี่น้อง มันมีขนตามลำมันหน่อไม้ไล่เนอะ บ่แม่นหน่อไม้สิไล่ติ นี่เด้อ ยอดน้อยๆดอกเป็นแนงจัง
ทางใต้เพื่อนไม่
ลมพัดเย็นจ้วยจ้วย กำลังปอกได้หน่อยเดียว แกง
จะไม่ได้รอที่
ปอกแกงพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง ปอกหน่อไม้ <coughs> ดูหากล่องมา หน่อไม้เฮากะ ไม่ไหลเด้อ
เบ็ดเป็นเกี่ยวเขาแล้ว ไปตกเรือเธอแล้ว
เดือดสามมื้อ เดือดคนเกี่ยวข้าว พายุสิมาอีกเลย
เขาเขาแก้วเลยติ เขาแก้เขาล่มบัดเอ้า นี่เขาอันดี
เอาบ้องมันหาได้ไหมยามนี้ต้องเอาบ้อง
แก้ยากเลยไม่ได้
มันมียอดได้ยาม
เจ็บมือเลย แล้วพ่อยี่ร้องงมหอยว่ามัน
มันแดด ฮะ แกงหน่อไม้ไล่กิน แซ่บๆเบิด
คือจะทำให้ก็ขึ้นมาเถียงให้เขา อืม ทำไมเบียดเตียงแล้ว ทำไมนะ เขา แก่เบิดบ่ มันต้มเป็นนี่เลยบ่
อืม
มันต้มหนักดิ ต้ม
อืม
บาดมือมึงเนี่ยแกกินกันนะ เขาครับไป แต่ตรงมืออยู่ ก่อนมีทั้งแต่นะก่อน
มีไม้บง ไม้ลงไม้บงไม่คน
มือหรือมันต้อง พอจะมีไม้แล้วมึงมาเคาะ ไม่ละง่ายได้ปะ
คือคือมีไม้ที่ มีแต่นะคนเขาอะ
จะจริงคนจะอันหักลูกอะกระเป๋า จะเป็นทางแต่เนาะ
สละ
เรามันมือก่อน
เน่าแล้วสิ
อืม
ร่วงเจาะ
นี่งามกว่านู่น เนาะ
อืมจะต้อง
เดี๋ยวใหญ่เป็นสีงามให้ลองดู ให้ลอง
ไม่ไรพี่น้อง
นี่เกมดังอ่ะ เดี๋ยวจะมีกันเนาะ เจอสองตัวแล้วก็
เวลาเจอแล้วไปแกงด้วยแบบนี้เปิดภาพมาบัดนี้กับแกงไงเด้อพี่น้องเด้อแกงน้ำไหม้เนี่ย ป้าเจ้า ใส่แมงกิโลหรือว่าแมงจีโปมกับมา เห็ดหูหนูเนาะพี่น้องเลยเนี่ย แกงตาม มานอกบ้านนาเฮา แกงหน่อไม้มาเด้ออยู่นาโคกแซ่บๆน้องกันพี่น้องเอ้ย กำลัง กำลังแกงเนาะหม้อกำลังพดอ้อยๆๆอยู่พี่น้องเอ้ยตรงนี้อืมอายทวนทวนผักขะแยงอันดำๆนี่แม่นเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดอ่าหูหนู เดี๋ยวเห็ดกระต่ายเนาะอันดำๆแกงใส่แมงจิรอพร้อมมามาแซ่บๆน้ำกันแกงตาม ภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮามีสำไรก็ใส่สำนั้นมาเด้อแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ขาดบ่ได้กับปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาขาวหน้าเฮานี่แหละเนาะ ปิ้งปลากับแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละ ฮะฮ้อนๆ มาทางนี้สหัสกันนั่งกินง่วงอยู่ <laughs> แกงหน่อไม้นี่แหละโอ้ยนี่
เครื่องนะ
ตามภาษาบ้านนอกบ้านนามี หมากกระถินกินกลับมามาแซ่บๆอยู่ไฮ่อยู่นามาเด้อพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำกันอยู่ทงไฮ่ทงนาเถียงนาน้อยคอยหัก นาโคก